เพลิงพระนางตอนที่สี่เฟื้อแฝงกำลังจะนำตัวสองโจรป่า ดวงฤทธิ์กับดวงเดชมาเข้าเฝ้าเจ้าหลวงบุรพคาม เพื่อทำหน้าที่ออกปล้นสะดมราษฎร แต่เจอตองนวลกับเฟืองมาดักหน้าแซงบีบน้ำตาเรียกร้องความเห็นใจ ในตอนแรกเฟื้อแฝงก็ไม่ได้ใส่ใจนางนัก แต่พอเห็นรัตนชาติในมือตองนวลก็ตาลุกวาวด้วยความโลภ สั่งทหารพาสองโจรป่าไปพักที่เรือนของตนก่อน ตองนวลติดสินบนเฟื้อแฝงด้วยมรกตเม็ดหนึ่ง เพื่อให้พานางเข้าเฝ้าเจ้าหลวงบุรพคาม ปะเหมาะพอดี บุรพคามกำลังต้องการเงินทองและเพชรนินจินดา เห็นตองนวลมีรัตนชาติจำนวนหนึ่งมาถวาย ก็รีบตะครุบ แถมนางยังบอกด้วยว่า พ่อของนางจะนำของมีค่ามาถวายเจ้าหลวงอีก บุรพคามพอใจมาก ให้ตองนวลแจ้งเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาได้เลย ตองนวลป้ายน้ำตา แซงสะอื้นเบาๆ แล้วกราบลง ข้าเจ้ามิได้รับความเป็นธรรมเจ้าค่ะ พระนางหน่อเจ้าหลงคำของอีทิพย์ทำให้พระนางหน่อเจ้าเข้าพระทัยข้าเจ้าผิด รับสั่งให้ข้าเจ้าไปเป็นข้าไทยที่เรือนครัวเจ้าค่ะ ข้าเจ้าลำบากนัก เดือดเนื้อร้อนใจเป็นที่สุด หาผู้ใดจะพึ่งพิงมิได้แล้ว เสกขระทำเยี่ยงนี้ได้อย่างใด การที่จักโทษพระนางหน่อเจ้าเห็นจะไม่ได้ดอกเจ้าค่ะ ต้องโทษอีทิพย์เจ้าค่ะ เจ้าหลวงต้องนำตัวอีทิพย์มาลงโทษให้ได้ อีทิพย์หาเหตุให้กูเดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้หยุดหย่อน วันใดที่อีทิพย์มันหามีชีวิตไม่ ข้าเจ้าจะให้เจ้าพ่อนำรัตนชาติข้าควรเมือง ทั้งแสงเขียว แสงแดง แสงทอง มาถวายเจ้าหลวงเจ้าค่ะ บุรพคามพอใจ รับปากทันใดว่าจะลงโทษอนันทิพย์ให้เอง ถ้าเช่นนั้น ข้าเจ้าจะไม่ไปทำงานเยี่ยงอีข้าไทยที่เรือนครัว เจ้าหลวงเมตตาข้าเจ้าด้วยนะเจ้าคะ ก็ไม่ต้องไป ให้มันรู้ไปสิ ว่ารับสั่งของเสขระกับของข้า ของผู้ใดจักศักดิ์สิทธิ์กว่ากัน ผู้ใดเล่าจักมีพระบารมีสูงส่ง เยี่ยงเจ้าหลวงบุรพคาม ผู้เป็นดั่งจอมจักรพรรดิได้เล่าเจ้าคะ บุรพคามหัวเราะลั่นอย่างถูกใจ ตองนวลลอบยิ้ม คาดหวังว่าคราวนี้ อนันทิพย์หัวขาดแน่ๆ และเสขระเทวีจะได้รู้สักทีว่า รังแกคนอย่างตนไม่ได้ เกตวากับแก้วอากาศ ได้ยินพวกข้าไทยโจทย์ขานทั่วฝ่ายในว่า ตองนวลไม่ยอมอยู่เรือนครัวหนีกลับมาอยู่คุ้มของตน ก็พากันมาถามว่า ไม่กลัวพระนางหน่อเจ้าหลวงลงอาญาหรอกหรือ ข้าหรือจะกลัว นอกจากเสขระเทวีจะทำอันใดข้าไม่ได้แล้ว คืนนี้อีทิพย์ก็ต้องกลายเป็นผีเฝ้าหอคำ หรือไม่ก็ต้องอยู่ในตรุจนตาย สองคนสงสัยอยากให้ตองนวลชี้แจงแถลงไข แต่อีกฝ่ายกลับพูดกำกวมไว้รอดูเองดีกว่าว่าคืนนี้อนันทิพย์จะต้องชะตากรรมเยี่ยงใด แล้วก็อยากคาบข่าวไปบอกพระนางหน่อเจ้าหลวงหรืออนันทิพย์เป็นอันขาด สั่งเสร็จก็เรียกเฟืองมาพาสองคนไป พอประตูห้องปิดลงก็พูดโพล่งว่าเกลียดนักอีพวกนกสองหัว สำเภางามเป็นห่วงเมืองคุ้มที่หายเงียบไปไม่มีข่าวคราว ขนองปลอบแม่และรับปากว่า หากอีกสองสามวันไม่มีข่าวของพี่ชาย ตนจะไปตามด้วยตัวเอง ฝ่ายเฟื้อแฝงได้เวลาพาสองโจรป่าเข้าเฝ้าเจ้าหลวงบูรพคามเพื่อรับคำสั่งออกไปปล้นสะดมราษฎร หากผู้ใดขัดขืนให้ฆ่าทิ้งซะ และหากปล้นเพชรนินจินดามาได้มากก็จะแบ่งให้สองโจรนี้ด้วย สำเภางามเห็นเฟื้อแฝงกับชายแปลกหน้าโดยบังเอิญจึงซักถามว่าสองคนเป็นใคร เฟื้อแฝงไม่อยากต่อความยาวโกหกว่าเป็นองครักษ์ของเจ้าหลวง แต่สำเภางามไม่เชื่อและขานว่า ตามจารีตประเพณี เจ้าหลวงต้องคัดเลือกราชองครักษ์จากทหารที่กระทำคุณงามความดีมีความกล้าหาญเหล่าขุนนางก็ต้องเห็นความสามารถพร้อมใจกันแต่งตั้งแต่นี่ การนี้เป็นพระวินิจฉัยของเจ้าหลวงบุรพคามผลัดแผ่นดินแล้วเจ้าสำเภางามยังเอาจารีตของเจ้าหลวงองค์เก่ามาตัดสินไม่ได้ดอก เฟื้อแฝงรีบบอกปัด ทำให้สำเภางามโกรธมาก ชี้หน้าด่าเขาว่าโอหังนัก ที่ตนพูดไม่ได้หมายถึงเจ้าหลวงพระองค์เก่าแต่นี่คือกฎมนเทียนบานของเมืองทิพย์ พวกข้าพระบาทต้องรีบไปก่อนหาไม่การของเจ้าหลวงจักล่าช้า เฟื้อแฝงไหว้สำเภางามอย่างไม่เต็มใจนักแล้วเดินนำออกไปก่อน ดวงฤทธิ์กับดวงเดชมองสบตาสำเภางามเขม็งอย่างไม่เกรงกลัว พอเดินห่างมาหน่อยก็ถามเฟื้อแฝงว่า นางผู้นั้นเป็นใคร ท่าทางจะสูงศักดิ์ในเมืองทิพย์ เจ้าสำเภางามเป็นพระญาติวงห่างๆของเจ้าหลวงแต่เจ้าหลวงไม่ชอบเจ้านางนักดอกเพราะลูกชายของเจ้านางเป็นที่รักของราษฎร จะก่อขบฏวันใดก็ได้ หากท่านสองคนกำจัดลูกชายของเจ้านางได้อย่าว่าแต่สมบัติในกำปั่นหลวงเลยท่านอาจจะได้เป็นเจ้าหลวงกินเมืองเล็กเมืองน้อยสักแห่ง ดวงฤทธิ์กับดวงเดชแววตาเป็นประกายด้วยความโลภอย่างเห็นได้ชัด ครั้นสำเภางามไปเล่าให้เสขระเทวีฟังว่าพบชายแปลกหน้าไม่น่าไว้ใจ แต่เฟื้อแฝงบอกว่าเป็นองครักษ์ ทำให้เสขระเทวีไม่ชอบใจ พอรู้ว่าราษฎรถูกปล้นสะดมก็ยิ่งไม่สบายใจ และสงสัยว่า ทำไมเจ้าหลวงจึงนิ่งดูดายความทุกข์ของราษฎร ไหนจะเรื่องยกโทษให้ตองนวลอีก ริมบึงถูกเสขระเทวีใช้ไปตามตองนวลมาพบ แต่ตองนวลยึกยักโยกโย ต้องนั่งเสลี่ยงหลวงพร้อมร่มประดับเกียรติเพราะตนไม่ได้เป็นข้าไทยแล้ว ริมบึงโกรธในความยโสนั้นจึงมีปากเสียงกันถึงขั้นตบตีกับเฟือง ก่อนจะกลับมาบอกเสขระเทวี แทนที่เสขระเทวีจะแข็งขืน กลับยินยอมให้จัดเสลี่ยงกับร่มประดับเกียรติไปรับตองนวลตามต้องการ แต่สำเภางามโกรธแทน คิดจะกำราบตองนวลด้วยตัวเอง พอได้เสลี่ยงกับร่มประดับเกียรติ แม้จะไม่ตรงตามความต้องการนัก แต่ตองนวลก็ลอยหน้านั่งชูคอบนเสลี่ยงไปทั่วเมืองทิพย์ จนกระทั่งเจออนันทิพย์กับบัวไหลที่กำลังจะไปไหว้กู่เจ้าหลวงปิตุลา ตองนวลสั่งพลเสลี่ยงหยุดขบวน แล้วจะให้อนันทิพย์ไหว้ตนที่มีร่มสีทองประดับเกียรติ อนันทิพย์ไม่ยอมแน่ เยาะหยันยอกย้อนอย่างแสบสันว่า ร่มสีทองคันเดียววางอำนาจยิ่งกว่าร่มขาวของพระมหาเทวีเจ้าเก้าคันซะอีก ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองบ้าง อีธิดาเมืองมีด หากที่คุ้มเจ้าไม่มีคันช่องส่องหน้าก็บอกข้าสิข้าจะให้อีบัวไหลเอาไปให้ กล้าดียังใดถึงได้พูดเยี่ยงนี้กับข้า ไว้เจ้าถวายตัวเป็นพระสนมเจ้าหลวงบุรพคามเสียก่อน ได้ร่มสีทองสามคันมาประดับเกียรติแล้วเมื่อใด เจ้าจึงจะมีอำนาจสั่งลงอาญาข้าได้ แม้มีร่มสีทองเพียงคันเดียว เจ้าต้องทูลฟ้องพระนางหน่อเจ้า หรือไม่ก็เจ้าหลวงให้ลงโทษข้าได้ ข้าเป็นธิดาของเจ้าหลวงมาก่อน จารีตเวียงวังข้ารู้ดีกว่าเจ้า เฟืองเสนอหน้ากระซิบบอกตองนวลว่าเพลานี้มันข้าไทยไม่ได้มียศมีเกียรติดังแต่ก่อนไม่ต้องฟังมันตบมันเลย ตองนวลยุขึ้นเงื้อมือจะตบอนันทิพย์แต่บัวไหลขวางไว้ ไม่ต้องบัวไหล หากอีธิดาเมืองมีดมันเป็นพวกสมองหมาปัญญาควาย คิดชูคอเป็นเจ้านางแต่ไม่รู้จักใช้ปัญญาก็ช่างมันเถิด ข้าก็มีมือมีตีนเยี่ยงมัน ข้าหากลัวมันไม่ เอาสิอีตองนวล สองฝ่ายเงื้อมือจะตบ แต่ริมบึงรีบเข้ามาห้ามทัพ เร่งตองนวลให้ไปพบพระนางหน่อเจ้าหลวงถ้าให้รอนานนางจะยิ่งมีความผิด ข้าจะผิดอันใดอีริมบึงอย่าพูดพล่อยนะ เจ้านางมิทราบหรือเจ้าคะที่ผ่านมาพระนางหน่อเจ้าทรงเมตตาเจ้านางเยี่ยงนายเอ็นดูข้าไทย แต่หากพระนางหน่อเจ้าทรงใช้พระราชอำนาจมาตัดสินความเมื่อใด เจ้านางจะไม่ได้รับพระเมตตาจากพระนางหน่อเจ้าอีกต่อไป ตองนวลชะงักคิดแล้วคล้อยตาม ถ้าเช่นนั้นก็รีบพาข้าไปเฝ้าพระนางหน่อเจ้าข้าจะฟ้องพระนางเจ้าให้หมดทั้งเจ้าและอีทิพย์โทษฐานที่หาได้เห็นหัวข้าไม่ ตองนวลกลับไปนั่งเสลี่ยง ได้ยินเสียงอนันทิพย์หัวเราะก็หันขวับมาถามว่าขันอันใดหรือ เก่งให้ตลอดสิ ใหญ่ต้องเกรงกลัวพระนางหน่อเจ้าด้วย อีทิพย์กูจะทูลฟ้องพระนางหน่อเจ้าว่ามึงท้าทายพระนาง พอเสลี่ยงตองนวลออกไป ริมบึงตรงมาหาอนันทิพย์สำทับเสียงขุนว่า เจ้าก็อีกคน จำใส่หัวไว้ พระนางเจ้าทรงเมตตาเจ้ามากอย่าทำการอันใดให้พระนางขุ่นเคืองพระทัย บัวไหลโกรธแทนนายตนด่าริมบึงยโสโอหังคิดว่าตัวเองสูงส่งเสมอพระนางหน่อเจ้าหลวง ข้าไม่เคยคิดตีเสมอพระนางเจ้า มีแต่ภักดีต่อพระนางเจ้าเท่าชีวิตข้า จึงไม่ต้องการเห็นผู้ใดหลู่เกียรติของพระนางเจ้า จำใส่หัวไว้อีบัวไหล ริมบึงตอบโต้บัวไหลแล้วตวัดสายตามองอนันทิพย์ก่อนเดินจากไป อนันทิพย์แค้นใจ บ่นกับบัวไหลว่า ถ้าตนไม่อับวาสนา ริมบึงคงไม่กล้าขึ้นเสียงกับตนอย่างนี้ อนันทิพย์มารอบัวไหลที่กู่ของพ่อ ไม่นานบัวไหลก็ตามมา หลังจากไปถวายข่าวคราวของเมืองคุ้มจากเครืออ่อน มันว่าไม่ได้ข่าวเลยเจ้าค่ะแต่ถ้าไม่ได้ข่าวอย่างใดวันสองวันนี้เจ้าขนองจะนำทัพออกไปช่วยเจ้าเมืองคุ้ม อนันทิพย์หน้าเสีย กราบไหว้กู่พ่อภาวนาขอให้ท่านคุ้มครองเมืองคุ้ม แต่หากเขาเป็นอะไรไป ตนไม่เหลือใครแล้ว ให้บัวไหลฝังศพตนไว้ใกล้กู่ของพ่อ บัวไหลได้ยินก็ทวงเจ้าทิพย์ว่าอย่าพูดแบบนี้ ที่คุ้มของเสขระเทวี ตองนวลถูกตามตัวเข้ามาไต่สวนทวนความเรื่องละทิ้งหน้าที่ที่เรือนครัวหนีกลับคุ้ม ตองนวลอ้างว่าเจ้าหลวงทรงมีเมตตาต่อตน มีเมตตาต่อเจ้าหรือว่าเจ้าเข้าไปทูลขอพระเมตตา ข้ารู้ว่าเจ้ากล้าทำ ตองนวลไม่พอใจ ตัดพ้อเสขระเทวีไม่ยุติธรรม ลงโทษอนันทิพย์ให้ได้รับอาญาน้อยกว่าตน ตนไม่ได้เกิดมาเพื่อหุงหาอาหารให้ไออีในเมืองทิพย์กิน ไออีที่เจ้าว่าหมายถึงพระนางหน่อเจ้าหลวงด้วยอย่างนั้นหรือตองนวล สำเภางามตวาดสวน ตองนวลหน้าเจือนอึกอักไม่กล้าตอบ ปากคอเยี่ยงนี้คืนปล่อยไว้ไม่ลงอาญาจะเป็นเยี่ยงอย่างไม่ดีแก่พวกฝ่ายในคนอื่นๆนะเจ้าคะ ตองนวล เจ้าจะขอโทษข้าเองหรือว่าให้ข้าใช้อาญากับเจ้า ตองนวลไม่มีทางเลือก จำใจก้มลงไหว้ขออภัยเสขระเทวี พอได้แล้ว ข้าให้อภัยเจ้า แต่เจ้าต้องพูดความจริงกับข้า ครานี้บอกข้าได้แล้ว ว่าเจ้าทำอย่างใด เจ้าหลวงจึงคืนยศให้เจ้า หากพูดปดก็อย่าลืมว่าพระนางหน่อเจ้าเป็นพระคณิษฐาของเจ้าหลวง เลือดย่อมข้นกว่าน้ำชั้นใด ตัวเจ้าก็หาได้ต่างจากน้ำล้างพระบาทของเจ้าหลวงดอก โดนสำเภางามดักคออย่างนั้น ตองนวลจำต้องพูดความจริง ว่าเอารัตนชาติค่าควรเมืองของพ่อตนไปถวายเจ้าหลวง เสขระเทวีกับสำเภางามได้ฟังก็อึ้งไป ด้วยความรู้สึกละอายใจ ให้ตองนวลกลับไปได้ ตองนวลกับเฟืองเดินออกมาไม่กี่ก้าว สำเภางามตามมาขู่ตองนวลด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าเจ้าเชื่อว่ารัตนชาติของพ่อเจ้ามีค่านัก ก็จงใช้คุ้มตัวเจ้าให้ปลอดภัยเถิดตองนวล แต่ถ้าวันใดเจ้าทำร้ายพระนางหน่อเจ้า ข้านี่แหละจะเอารัตนชาติของพ่อเจ้ายัดปากทีละเม็ด จนเจ้าขาดใจตาย ตองนวลแค้นเคือง แต่ไม่โต้ตอบ สะบัดหน้าเดินต่อไป สำเภางามสั่งริมบึงให้ส่งเจ้านางตองนวลถึงคุ้มด้วย ตองนวลหันขวับมาพูดเสียงห้วนว่าไม่ต้อง ไม่ต้องการเกียรติยศแล้วหรือ จำไว้นะ เป็นอะไรก็เป็นง่าย ยกเว้นเป็นเจ้าคนนายคน มีเกียรติยศมีอำนาจ ก็ไม่ต่างจากเอาอสรพิษมาพันคอ คนทั่วไปย่อมเกรงกลัว แต่หากทำไม่ดีวันใด อสรพิษที่พันคอเจ้า มันจะฉกกัดเจ้าจนตาย เจ้าสำเภางามก็หมั่นเตือนตัวเองด้วยนะเจ้าคะ ตองนวลยอกย้อน เหยียดยิ้ม แล้วเชิดหน้าผละไปอย่างถือดี ด้วยความเป็นห่วงเมืองคุ้ม ที่ข่าวคราวเงียบหายไป อนันทิพย์ชวนบัวไหลไปไหว้พระ ให้ท่านตรวจดวงชะตาของเมืองคุ้ม พระบอกว่าดวงชะตาเมืองคุ้มมีแต่จำเริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ดวงชะตาของอนันทิพย์น่าเป็นห่วง ให้รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ ไม่ทันจะกลับถึงคุ้ม อนันทิพย์โดนเฟื้อแฝงเคี่ยวเข็นบังคับไปพบบุรพคามจนได้ บุรพคามโมโหที่อนันทิพย์ต่อปากต่อคำไม่ลดราวาศอก ถึงกับออกปากยกนางให้เป็นเมียเฟื้อแฝง แต่ขนองมาช่วยไว้ได้ เมื่อขนองกราบทูลเตือนสติเจ้าหลวงบุรพคาม ทำให้เขาไม่พอใจ และผูกใจเจ็บขนองด้วยอีกคน เมื่อเสขระเทวีทราบเรื่องนี้จากสำเภางามที่ขนองมาเล่าให้ฟัง ก็ยิ่งสงสารอนันทิพย์ ขณะที่สำเภางามก็บ่นว่าเป็นเวรกรรมของตนที่มีลูกสองคนล้วนเป็นที่จงชังของเจ้าหลวง หัวอกคนเป็นแม่จะทนอยู่ได้อย่างไร ไม่รู้ว่าลูกคนไหนจะหัวขาดวันใด โทษเจ้าป้า ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าหลวงทรงใช้อำนาจกับเจ้าพี่เมืองคุ้มและเจ้าพี่ขนองดอกเจ้าค่ะ เจ้าป้าอย่ากังวลไปเลย สำเภางามซาบซึ้งใจ กลืนก้อนสะอื้น พูดเสียงเครือ ขอบพระทัยเจ้าค่ะ มันคงเป็นเวรเป็นกรรมแต่ปางก่อนของข้า พระนางเจ้าก็ต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเจ้าคะ ขาดคำ สองคนสวมกอดกันน้ำตาไหลพราก น้อยอินทาฝากฝังเมืองคุ้มให้ดูแลเรือนและคำล่าน้องสาวของตน เพราะตนจะไปร่วมตักบาตรพระอุปคุป ค่ำคืนนั้นเอง เสียงปืนดังขึ้น ขุนห่มฟ้ากับขุนแสงฟ้าออกไปรับศึกและลาดตระเวน เมืองคุ้มต้องอยู่เฝ้าเรือนของน้อยอินทาเพียงลำพัง เป็นโอกาสทองให้สองโจรป่าดวงฤทธิ์กับดวงเดช พาคนบุกปล้น คำล่าถูกฆ่าตายโดยที่เมืองคุ้มช่วยชีวิตไม่ทัน จบตอนที่สี่แล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปรับฟังเรื่องย่อฉบับเต็มได้ทางซ้ายมือนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันค่ะ